โอเค เทปนี้ ก็รู้สึก เมื่อสองสามวันก่อนอ่านแล้วก็ชอบบทความที่ ผู้ผู้ชายคนนี้เขียนนะครับ เขาก็เป็นคริสเตียนคนหนึ่งที่ เชื่อในเรื่องพระคุณของพระเจ้าที่แบบลึกซึ้งนะครับ แล้วก็ขยันเขียนบทความที่กระตุกต่อมคิดของคริสเตียนที่เดินกับพระเจ้า มานานเนี่ยให้ฉุกคิดได้หลายเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ ไอ้บทความอันนี้ผมอ่านแล้วผมชอบมากนะครับ เลยจะเอามา อาจจะไม่ถึงกับแปลแต่ว่าพูดในภาพรวมว่าได้อะไรจากการอ่าน บทความอันนี้นะครับ คืออันนี้เนี่ย คริสเตียนท่านนี้เนี่ยเขา ตั้งคำถามบางอย่างนะครับว่า เอ่อ คือการที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยสอนให้มอง โลกขาวกับดำเนี่ยมันใช่เปล่าวะมันไม่ใช่อะไรเงี้ย คือหมายถึงว่าถ้าเราเดินอยู่ในคริสตจักรที่เป็น สอนแนวแนวทาง evangelical เนี่ยเราจะมักจะถูก สอนในมุมมองที่มองโลกแบบถูกผิดถูกผิด ดีชั่วดีชั่ว อะไรแบบขาวดำชัดเจนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังสื่อสารว่า รากจริงๆของไบเบิลเนี่ยไม่ได้มีเรื่องแบบนี้คือถูกผิดถูกผิด เอ่อ เป็นแก่นของพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับคือ คือเขากำลังจะเปรียบเทียบว่าการที่คริสเตียน คิดถูกผิดถูกผิดเนี่ยเป็นลักษณะของ binary thinking หรือว่า dualistic นะฮะแต่ว่า คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เชื่อในแนวทางนี้เนี่ยมักจะมองโลกแบบกลางๆหรือว่าไม่ได้ตัดสินซะทีเดียวนะครับ ซึ่ง คนที่เดินในพระคุณของพระเจ้าแบบลึกซึ้งเนี่ยเขาจะเชื่อในเรื่องของ single eye และ one power ก็คือ มองไปที่พระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวแต่ว่าถ้าเรายังไม่หลุดเข้ามาสู่เรื่องพระคุณที่ลึกเนี่ยเราจะมองโลก ในลักษณะของ dualistic หรือว่าการมองโลกแบบ เหมือนกับ justice หรือว่าตัดสินน่ะซึ่งอันนี้ไม่ใช่น้ำพระทัยของเจ้าในพันธสัญญาใหม่นะฮะ แล้วถ้าเรายังมองโลกแบบนั้นอยู่เนี่ยการที่เราจะเข้าใจพระคุณพระเจ้าที่ลึกเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะฮะเขาก็เลยเขียนบทความนี้ขึ้นมาแล้ว คือเหมือนกับว่า อ่านี่เขาบอกว่า เหมือนกับการมองโลกแบบ ขาวดำขาวดำอะไรเงี้ยมัน มันไม่ใช่แล้วก็ อ่ามันไม่ใช่แก่นของความเชื่อคริสเตียนที่ที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไงเหมือนกับว่าถ้าเราเดินกับพระเจ้ามานานเนี่ย เรามักจะมองอ่าคนไม่เชื่อพระเจ้าคือชาวโลกแต่เราที่เชื่อพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นชาวสวรรค์ นี่เขาเรียกว่า dualistic ก็คือ มันเกิด ทำให้เกิดการมองในลักษณะของ inclusive อ่า exclusive หรือว่า privilege อะไรเงี้ยมันมันมันกลายเป็นความรู้สึก ภาคภูมิใจแบบผิดๆโดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคริสเตียนที่หลุดเข้ามาในลักษณะของพระคุณที่เป็นลักษณะของ inclusionism หรือว่า hyper grace เนี่ยมักจะเป็น คนที่คิดแบบ critical thinking critical thinking ก็คือ การคิดเชิงวิพากษ์หรือการ การตั้งคำถามกับ หัวข้อบางอย่างที่เป็นคำสอน ที่สอนในคริสตจักรแล้วมันรู้สึกขัดกับสามัญสำนึกอะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คริสตจักรส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบ คริสเตียนลักษณะนี้สักเท่าไหร่นะครับเหมือนกับว่าเราไม่เชื่อฟังเขาแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะ <coughs> เพราะเท่าที่ผมศึกษาดูและสังเกตดูอะ อาจารย์สายพระคุณที่สอนในต่างประเทศที่เขาสอนเป็นระดับลึกเนี่ยเขามักจะเป็น concept หรือกลุ่มความคิดที่เป็น critical thinking นะครับ คือคือหมายทางหมายความว่าถ้าเรามี concept ความคิดแบบ critical thinking หรือความคิดเชิงวิพากษ์หรือ ความคิดที่ ตั้งคำถามเพื่อมาดีเบตหรืออะไรลักษณะนั้นเนี่ย มักจะไม่เป็นที่ชื่นชมในคริสตจักรที่เดินในสาย evangelist สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ แต่การที่ที่เราคิดอะไรลักษณะนั้นได้เนี่ยเราจะเข้าไปถึงพระคุณพระเจ้าได้ค่อนข้างลึก และทำให้เรามีชีวิตที่มีสันติสุข และได้รับพระพรมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผู้ที่ เขียนหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยซึ่งอันนี้คงจะเป็น อาจารย์สอนที่เป็นลักษณะมองโลกแบบ dualistic เนี่ยเขา เขียน หนังสือ เล่มหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อ Christian Theology versus Critical Theory ก็คือว่าหนังสือเล่มนี้ ดูก็รู้เลยว่าเขาต่อต้านความคิดแบบ critical thinking นะฮะ ก็คือความคิดเชิงวิพากษ์อะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวผมพื้นฐานเนี่ยผมเป็นคนคิดแบบ critical thinking มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่า พอเหมือนกับอยู่ในคริสตจักรที่เขาไม่ได้คิดแบบ critical thinking เนี่ย มันเลยรู้สึกว่าเราก็อยู่แล้วเรารู้สึก ชีวิตคริสเตียนเราไม่ไปไหนนะ แต่ว่าพอเราหลุดเข้ามาในคริสตจักรที่เขา เขาเป็นแนวทางพระคุณระดับลึกเนี่ย เขาจะ คิดแบบ critical thinking อ่ะ คือคิดเชิงวิพากษ์อะไรเงี้ย คือเหมือนกับ เอ่อบางครั้งเนี่ยคำเทศนาหรือคำสอนบางครั้งคริสตจักรที่เข้าใจเรื่องพระคุณเนี่ยมักจะมีเหมือนกับเอ่อ พูดเอาสิ่งที่อยู่ใต้พรมเช็ดเท้าเนี่ยขึ้นมาพูด บนบนคำเทศนาอะไรเงี้ยทำให้กระตุกต่อมคิดของคริสเตียนเก่าๆจำนวนมากนะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าเพื่อนๆอยากจะ เข้าใจพระคุณของพระเจ้าที่ทำให้ชีวิตเพื่อนๆคริสเตียนได้รับพระพรที่มีชัยชนะทุกรูปแบบเนี่ยถ้าเรามี perception ที่ถูกต้องเนี่ย พระเจ้าจะสามารถ ทำให้เราเกิดความเชื่อที่ถูกต้อง และโดยความเชื่อที่ถูกต้องในการเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแห่งการลงโทษหรือทำร้ายมนุษย์แต่เป็นพระเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระบิดาหรือเป็นพ่อเนี่ยและเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเราเนี่ย เราจะสามารถรับพระพรผ่านความเชื่อได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะ ก็อันเนี้ยเขา คนที่เขียน คอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เหมือนกับแต่ละคอมเมนต์เนี่ยน่าสนใจมากนะฮะผมอ่านแล้วค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะฮะก็หลายคอมเมนต์ก็ เออเนี่ยเขาบอก Christian Dualism Just Platonism เนี่ย คือเหมือนกับมองพระเจ้าเป็นลักษณะพระเจ้าแห่งการแก้แค้นนะฮะ ซึ่งเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะแล้วก็ เอ่อ ต้องลองไปอ่านดูอ่ะมัน เป็นคอมเมนต์หลากหลายที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ คือ คือเราจะต้องทำตัวให้เป็นเหมือนกับคริสเตียนเอ่อ ชาวเบโรอาที่เขาเนี่ยไม่ได้เชื่อทุกคนที่มาสอนแต่เขาตรวจสอบหรือว่าค้นคว้า สมัยนี้ขอบคุณพระเจ้าที่มีโซเชียลมีเดียมีเอ่อ Facebook YouTube อะไรลักษณะนั้นนะให้เราสามารถเข้าไปฟังแล้วก็ตรึกตรองแล้วก็ คือผมฟังอันนึงที่อาจารย์ที่สอนแนวทางพระคุณลึกๆเนี่ย เขาจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เวลาเราฟังแล้วมันเหมือนขัด คือมันจะมีความรู้สึกภายในลึกๆอ่ะให้มันมันเหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งในคำสอนที่เป็น สิ่งที่มันสอดคล้องกับพระคุณพระเจ้าเนี่ยมันจะ เขาใช้ศัพท์คำว่า resonate หรือว่า resonance ที่แปลว่ากำทรคือมันจะ synchronization หรือว่ามันคือจะเชื่อมต่อแล้วมันจะ คือมันฟังแล้วมันจะใช่อ่ะเออพูดไม่ถูกเหมือนกันเออเหมือนพระวิญญาณสุดจะยืนยันภายในอะไรลักษณะนั้นนะฮะ ซึ่ง เออ เขียนคืออ่านคอมเมนต์อันนี้ก็ ก็ได้ความเข้าใจอะไรที่หลากหลายมากแล้วก็เปิดตาใจมากนะครับ ก็ทุกคนก็เป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้าเนาะที่เขาบอกเลยว่า <coughs> ความเชื่อแบบคาลวินิซึมเนี่ยมันเป็นความเชื่อแบบ dualistic หรือความคิดที่มองถูกผิดถูกผิด แต่พระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยไม่ได้สอนอะไรลักษณะนั้นนะฮะ โอเค ส่วนใหญ่คริสตจักรที่เดินมาแนวทาง evangelism เนี่ย มักจะมาจาก พื้นฐานของคาลวินิสต์นะฮะ ก็ โอเคก็นี่พูดให้เป็นความรู้นะครับคือว่างๆก็ลองเข้าไปอ่านดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ละกันนะครับก็ขอจบเทปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ